สบายดี สวัสดีครับผม Hello everyone. Welcome to Kunia, Hawaii. Yeah. I'm here at the farm of uh, Laos people live in Hawaii. Yeah. The most uh, Laos people, they do the farm. Yeah. The most of them is a farmer. And they make good money too on this. One year they can make like twenty thousand dollar. Yeah. For years. For each. Yeah. นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่เมืองเอ่อคูเนียเอ่อฮาวายเนาะก็มาสวนคนลาวเออมาสวนของคนลาวส่วนหลายคนลาวอยู่ฮาวายนี่เขาเจ้าก็เอ่อเฮ็ดสวนเนาะก็มีบักฮุงเอ่อส่วนตัวนี้นี่บักฮุงนี่หลายเออแล้วก็บักต้นกล้วยสิเนาะเอ่อบักมังกรบักไม้สิเนาะเอออันนี้มะเขือนี่นะนี่อันนี้ส่วนมะเขืองามหลายว้าวมะเขือบักฮุงนี่ส่วนนี้นะอืมรายได้เขาเจ้านี่หลายหลายสมควรอ่าค่าเช่านี่อ่าสิถึกเดือนหนึ่งอ่าแปดร้อยกีบอ่าแปดร้อยอ่าดอลลาร์เนาะเขาเจ้าเป็นเช่าเป็นอ่ามัดอ่าแมตเกรแมตเกรหนึ่งเอ่อเฮกตาร์หนึ่งขอโทษพี่น้องเช่าเป็นเฮกตาร์เฮกตาร์หนึ่งนี่สี่ร้อยดอลลาร์เนาะลังบอนแล้วแต่เนาะแล้วก็รายได้นี่เท่านี้อ่าสองสามมื้อสิได้เงินพันเนาะเออสองสามมื้อเสียเครื่องสิอ่าออกมาสิได้เงินพันนะพี่น้องเนาะเออแถวนี้ก็เพิ่นกำลังอ่าของผู้นึงอีกนี่นะของคนลาวส่วนนึงอีกนี่นะเออเพิ่นก็สิเบิ่งเกลียวอันนี้ก็แม่นอ่ามะเขือคือกันเนาะอันนี้สิเป็นยามค่ำเด้อพี่น้องเด้ออ่าทิวทัศน์นี่สิงามหลายก็กล้วยเนาะเออก็กล้วยว้าวสวยดี ทิวทัศน์ก็งาม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งซื่อเด้อครับเด้อข้าพเจ้าก็อ่าเมื่อวานนี้เนาะก็ไปถ่ายคลิปอ่าอยู่สวนของลาวนี่ล่ะแล้วก็โฟน <laughs> โฟนไหม้เนาะเอ่อโฟนไหม้ฮ้อนหลายแล้วไหม้ก็ก็เลยเสียคลิปไป เดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้ได้โฟนใหม่มา แต่บ่สมบูรณ์เทื่อเนาะแต่บ่สมบูรณ์เทื่อก็กำลังอ่าแปลงเนาะก็มื้อนี้ก็ได้มาลิ้นทั้งสวนเพิ่นก็ล่ะเอาโฟนมาถ่ายก็ยังสิไปแปลงโฟนอยู่พี่น้องเนาะอันนี้เป็นยามค่ำหน่อยประมาณหกโมงปลายหรือเจ็ดโมงยังเนาะอ่าก็ฮาวายนี่ก็อ่าเวลาเกินฮูสตันเท็กซัสประมาณห้าชั่วโมงเนาะแล้วก็เกินอันน่ะแคลิฟอร์เนียนี่ประมาณอ่าสามชั่วโมงเนาะประมาณนี้เอออันนี้เพียงแต่น่ะส่วนหนึ่งของคนลาวเท่านั้นที่อยู่นี่เด้อเพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งซื่อบ่หมดทุกคนเนาะบ่หมดทุกคนเพราะว่าคนลาวส่วนหลายอยู่อ้อมภูเลยเนาะอยู่ในเกาะโอลาวะโอวาฮานี่เนาะอันนี้เป็นเกาะเกาะโอวาฮาเอ่ออยู่ในอ่าฮาวายนี่จะมีเจ็ดเกาะใหญ่เนาะเออเจ็ดเกาะใหญ่แล้วก็เป็นเกาะน้อยๆก็อ่าเพิ่นเอิ้นเกาะกันแต่ว่าก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเกาะเนาะเออประมาณนี้ว้าวก็กล้วยเด้อพี่น้องเด้อเด้อเบื้องนั้นก็มีเนาะกว้างเจ้าของเพิ่นผู้นี้เพิ่นมีอ่าห้าเฮกตาร์เนาะห้าเฮกตาร์อ่าเพิ่นเช่าเช่าเฮ็ดห้าเฮกตาร์เนาะบางคนก็ซื้อเอาพี่น้องเนาะบางคนก็ซื้อเอาเลยดินบางคนก็เช่าเช่าเฮ็ดสวนเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเฮืออ่าเฮือนหลังที่ห้าที่ข้าเจ้ามาลิ้นอ่าสวนนำเพิ่นเนาะแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปเอ่อแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปอ่าเฮ็ดคลิปก็ <laughs> ได้สองคลิปอ่าเมื่อวานนี้ก็เลยอ่าเสียไปเนาะนี่ก็แม่นนี่กกบักฮุงเพียงแต่ตัวอย่างเลยพี่น้องนี่เด้ออันนี้กกบักฮุงหลายเนาะอันนี้เพียงแต่ตัวอย่างว้าวอยู่ข้างภูเขา สวยสดงดงามเนาะอันนี้ก็พูดกับคนลาวพี่น้องเนาะกว้างขวางหลายว้าว ອັນນີ້ໝາກນາວ ຕົ້ນໝາກນາວ ເดี๋ยวตัวอย่างเขาคงนี่ ว้าว หลังเทื่อมันก็เก็บเก็บเกี่ยวละลงบอนนั่นเนาะมันก็เก็บเกี่ยวไปละ อันนั้นใบบอนนี่เนาะ ใบบอนตัวอย่างสิเด้อเด้อเขาเจ้าปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เออเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกหลายสิ่งขิงข่า เนาะขิงข่า เอ่อ บักฮุง บักกล้วย เอ่อ บางคนก็ปลูกอ่า อ่าบักเขือฮาม่าสิหลายเนาะบักถั่วบักแตง เนาะ มังกรเขาเจ้าก็ซื้อเออก็ปลูกพี่น้อยเออหมากมังกรสิเนาะ บักม่วงเออบักม่วงบักลำไย เออประมาณนี้เออ ว้าวสวยดีขึ้นไหมมึงดูนี่